หนูหนูหนูขาขัน ไม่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 
โอ้ล้มทับแล้วล้มทับแม่รับแล้ว เล่นกับแม่รับแล้วตอนนี้ฮะ ตอนนี้เห็นแม่รับเป็นฟูบแล้วตอนนี้ฮะ
กลางขาฉัน
เห็นแม่รับเป็นฟูบแล้ว
ไม่ทำค่ะไม่ทำเล็กน้อยก็ทีได้ไม่ทำ ถ้าตามองด้วย เต็มชั้น
จะหันไปด้านไหนเดี๋ยวโดน
จะนอนยังไงพวกพี่เขานอนเต็มตัวไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยอย่าเหยียบลูกโอ้เต็ม ทับหมดแล้วเนี่ยเราไม่ทำหมดแล้วแม่เนี่ย
ตอนนี้เห็นแม่รับเป็นฟูบแล้ว กำลังเล่นกับแม่รับนะฮะ ล้มทับกันแล้วฮะตอนนี้ฮะ น้องทับพี่แล้ว
โดนหลอกโดนหลอก
โอ้ยมันทะเลาะอยู่แต่คนอยู่เว้ย
อันนี้เร็วเร็วตัวเล็กนะ
ศึกย่างที่นอนครับตอนนี้ฮะ มีสองอันแต่ไม่เอานะฮะจะเอาอันเดียวกันนะ อันเดียวกันจะโอเคกว่า
อะไรอันนี้อะไรอะไรเนี่ยรู้เลยขาดหมดแล้วเนี่ยกางเกงขาดหมดแล้ว ดูแล้วเนี่ยขาดอะไรขาด
ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคนครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องด้วยเด้อมานาสตอรี่
นอนนอนให้น้องนอนก่อนนะให้พี่นอนก่อนเดี๋ยว พี่นอนก่อนนะกินเขาชอบตุก พี่นอนก่อนบอยแกเอาตัวให้นอนก่อนดิมันง่วงแล้วดูเลย มือฉันแล้ว
จะเล่นกันนะฮะตอนนี้ครับ เล่นกันนะฮะตอนนี้ฮะ สวัสดีนะแอปนาสวัสดีครับคุณสุ ยามาติ๊ก คุณสุยามาติ๊กมาดูน้องแฝดครับผม กำลังหาที่นอน กำลังจะหลับนะครับ
ยังไงเมานมหรือยังไง200เมานมหรือยังไง
ตอนนี้กำลังนอนฟูบอันเดียวกันนะ เพราะว่า อ๋อเขามีสองคนแล้วก็ชอบนอนทับ ชอบนอนตักคน
ออดดูน้องด้วยออด ดูหลานด้วย
อ๋อนอนน้องเรียกทับพี่แล้วครับ ทับพี่แล้ว บอกว่านิ่มดี ทับละทับละ บอกว่านิ่มดี
อ๋อมึงเก็บไม้กินไปหมดเลย
บอกว่านิ่มดีครับ ทับไปแล้ว
อาวุธของข้า คุณห้ามแตะ
มาดูช้างน้อยกำลังนอนครับทุกคน ยามบ่ายกำลังเตรียมนอนเวร
เฮ้ย
หนูน้อยใจรักช้างแอปถ้าอยากดูลูก หมอพลอยเล่นกับช้างแฝดค่ะอ๋อได้ครับผม เดี๋ยวถ้าน้องมาจะถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าน้องมาเล่นในคอกนะ วันนี้ น้องไม่มานะครับน่าจะไปเรียนหนังสือหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะไปเรียน ส่วนมากน้องจะมาเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้เราดูน้องแฝด วันแฝดทรูกันก่อน ข้าวกล้องคงกลับมากทมแล้วกลับมาแล้วครับผม ข้าวกล้องกลับมาแล้ว กำลังชวนอยู่ว่าจะมาถ่ายวันไหน <laughs> ชวนมาถ่ายอยู่ คุณมุทิตาแก้วใส กลับมาถึงกทมแล้ว พุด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 นะฮะ แฝดใหญ่นอนแล้วเดี๋ยวแฝดเล็ก กำลังเล่นอยู่ โอ้12ท่านใน Facebook นะครับสวัสดีครับผมมาดูช้างแฝดครับ12ท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ 80ท่านใน YouTube นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มาดูช้างแฝดครับ กำลังนอนกำลังจะนอนนะฮะที่นอนอยู่ตรงนี้